ถึงตาแอนทองตอบดราม่าไม่ชวนเบลล่าเล่นละคร นางเอกผู้จัดคนดังแอนทองประสมชี้แจงกรณีมีแฟนคลับตั้งกระทู้ในเว็บดังทำไมไม่เคยร่วมงานกับนางเอกร่วมช่องเบลล่าราณีทั้งๆที่อยู่ช่องเดียวกันแต่ทำไมถึงไม่ยอมทำงานด้วยกันทำเอาหลายคนคิดว่าไม่ถูกกันหรือเปล่าซึ่งก่อนหน้านี้ฟากแฟนสาวเบลล่าออกมาตอบไปแล้วว่าเคยถูกชวนร่วมงานด้วยแล้วแต่คิวไม่ตรงกันโดยผู้จัดคนดังได้เปิดใจเรื่องนี้ยอมรับว่างงกับดราม่าที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็เคยชวนเบลล่าแล้วแต่เพราะคิวว่างไม่ตรงกันซึ่งบางคนก็อาจจะไม่รู้เพราะไม่ได้ประกาศออกสื่อว่าสนใจงงแต่ก็พอเข้าใจเพราะที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ในวงจรการถ่ายทำเดียวกันอยากให้ระวังการปั่นข่าวพวกนี้เพราะอาจจะทำให้ฝั่งแฟนคลับของเบลล่าไม่ชอบตนก็เป็นได้จริงๆแล้วหลังบ้านทั้งคู่ก็ยังมีความเอื้ออาทรต่อกันด้วยเบลล่าเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยอยู่แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับเบลล่าส่วนตัวแต่ถ้ามีคนถามก็ตอบตามปกติเพราะถือว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิดซึ่งหลังจากมีดราม่าไปแล้วหลายคนก็สงสัยว่าหลังจากนี้จะมีการร่วมงานกันไหมต้องยอมรับตรงๆว่าเบลล่างานเยอะมากเป็นที่หมายปองของผู้จัดหลายคนแต่ถ้ามีบทที่ตรงใจก็นึกถึงเบลล่าอยู่แล้วส่วนที่ฝั่งเบลบอกว่าเตรียมฟิตร่างกายมาเจอกับผู้จัดสุดเนี้ยบเจ้าตัวขอแก้ข่าวว่าช่วงนี้ก็มีลดความเข้มลงไปบ้างแล้วแต่อาจจะเป็นเพราะนักแสดงใหม่ๆที่ยังไม่ชินกับการทำงานที่จริงจังของตนเลยคิดว่าโดนดุแต่จริงๆถ้านักแสดงทำไม่ได้แบบที่หวังก็แค่เตือนหรือให้ไปเรียนเพิ่มยืนยันว่าไม่ได้ดุหรือด่า